อ้าวข้อต่อมาอาจารย์เขาถามอันนี้น่าสนใจเพราะน่าจะต่อเนื่องนะครับการลงโทษในหลุมศพ โดนเฉพาะวิญญาณหรือว่าร่างกายด้วย
เอ่อผมเอาคำพูดของตัยมียะห์มาแล้วกัน
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ให้เห็นภาพง่ายๆพี่น้องในดุนยาเนี่ย
อืม
ในดุนยานะร่างกาย จะนำวิญญาณ แต่ในโลกของวิญญาณเนี่ยวิญญาณเนี่ยจะนำร่างกาย
อืม สลับกัน
อ่ามันจะสลับกันแต่ส่งผลทั้งคู่
ครับ อืม
ตัยมียะห์ได้พูดไว้น่าสนใจว่าฟัลยุอะลัม เขาบอกโปรดทราบเถอะว่าอันนามัซฮะบะซะลาฟิลอุมมะห์วะอิมมะติฮาว่าแนวทางของบรรดาซะลาฟุลอุมมะห์
ครับ
และบรรดาอะอิมมะห์หมายถึงบรรดาปวงปราชญ์ชั้นนำของของประชาชาตินี้เนี่ย เขามีความเชื่ออย่างนี้ว่าเขามีหลักยึด
อืม
นะครับที่ถือว่าเป็นอะไรครับเป็นเป็นหลักความเชื่ออย่างนี้ว่าอันนัลมัยยิตะ แท้จริงคนที่เสียชีวิตอิดามาตะ ยากูนูฟีนาอีมินเอาอาซาบิน เมื่อตายเนี่ยเขาก็ จะไปอยู่ในสภาพที่ได้รับความสุขหรือได้รับการลงโทษอาซาบ
ครับ
วะอันนะซาลิกะยะฮซุลุลิรูฮิฮิวะลิบะดานิฮิเนี่ย
อืม
และสิ่งดังกล่าวนั้นมันจะประสบกับทั้งวิญญาณและร่างกายของเขา วะอันนะรูฮตับกอบะดะมุฟารกะติลบะดัน มุนะอะมะตันเอามุอัซซะบะตัน
อืม
เขาบอกว่าและแท้จริงวิญญาณอ่ะมันจะคงอยู่ หลังจากที่มันอะไรครับมันแยกมันออกจากร่างกายแล้วจะอยู่ในสภาพที่อะไร ในสภาพที่มุนะอะมะ ได้รับความสุข
อืม
มุอัซซะบะถูกลงโทษ
ครับ
จะอยู่ในสภาพนั้น วะอันนะฮาตัตตะซิลุบิลบะดันอะฮยานัน และบางครั้งมันก็เชื่อมต่อกับร่างกายฟะยะฮซุลุละฮูมะอะฮาอันนะอีมุวัลอาซาบและมันก็มีผลกระทบหมดเลย
อืม อืม
ทั้งร่างกายและวิญญาณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคความสุขหรือว่าการถูกลงทันก็ตาม
ครับ
ซุมมาอิดากานะยามุลกิยามะตุลกิยามะตุลกุบรอเมื่อถึงวันกิยามะห์ใหญ่กิยามะห์กุบรอคือวันฟื้นคืนชีพอะ
อืม ครับ
อุอีดัตอัลอารวาฮอิลาอัจซาดิฮา ดวงวิญญาณทั้งหลายก็นำกลับมาสู่เรือนร่างของเขาวะกอมูมิงกูบูริฮิมลิร็อบบิลอาลามีนและเขาก็ให้ฟื้นคืนชีพจากกุโบร์ของเขานะครับเพื่อผู้บานแห่งสากลโลกทั้งหลายร็อบบิลอาลามีน
ครับ
วะฮาซากุลลุฮูมุตตะฟักอะลัยฮิอินดะอุลามะอิลหะดีษวะซุนนะห์อันนี้เป็นมติเอกฉันท์ของบรรดาปวงปราชญ์หะดีษและอุลามะซุนนะห์
อืม
ตอบจาก คำอธิบายของเชคอุลอิสลามตัยมียะห์เนี่ย แปลว่าอะไรรู้ไหมแปลว่ามันส่งผลกระทบไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ไม่ว่าจะมีความสุขหรือถูกลงทัน
อืม
ทั้งร่างกายและวิญญาณ
ครับ
ในหะดีษที่เรากล่าวตะกี้เนี่ยจะเห็นว่าในหลุมศพเนี่ย พอเอาขึ้นไปสู่ฟากฟ้าแล้วลงมาเนี่ยวิญญาณจะเข้าสู่ร่างใช่ไหม
อืม
เนี่ยเห็นไหม จะเข้าสู่ร่าง แล้วก็สำหรับคนไม่ดีเนี่ยมันจะมีอีกหะดีษหนึ่งที่บอกว่าถูกตีด้วยเมตรก็ด้วยกับค้อนเหล็กจนกระทั่งเป็นผุยผง
ครับ อืม
มันแปลว่าโดนทั้งอะไร
ทั้งร่างกายวิญญาณ
ร่างกายและวิญญาณ แล้วที่บอกว่า มัน
อ่า
มัน ยักตาลิบอัดละแปลว่า
ประสานกัน
กระดูกซี่โครงประสานเนี่ยทั้งร่างกายแล้วก็
กระดูก วิญญาณอืม
วิญญาณ นั่นแปลว่า โดนทั้งคู่ พูดถึงนี่คือความยุติธรรมนะเวลาเราเวลาเราเสพสุขบนวิญญาณเนี่ย
อืม
มันสัมผัสทั้งร่างกาย จริงไหม
ครับ
ร่างกายและไอ้ความรู้สึกของเรางั้นพอเราไปในโลกอาคิเราะห์เนี่ยมันก็โดนทั้งคู่เหมือนกัน
อืม
สุขก็สุขทั้งคู่พอมันทุกข์อ่ะ
ทั้งคู่
ก็ทั้งคู่ ก็ทั้งคู่เหมือนกัน
ครับ
นะ อ่ะ
อัลฮัมดุลิลละห์